สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้ กับ Sjk tour ในช่วงของ ครัวซุแนวนะครับ วันนี้เราจะมาทำผัดกะเพรากินกันง่ายๆนะครับหลังเลิกงานเหมือนเดิมครับพี่น้องฮะ ก็ เชฟเราก็จะเป็นคุณแม่กุลเหมือนเดิมกินใน สไตล์แบบบ้านๆเราเหมือนเดิมนะครับนะมันคือ การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเรานี่แหละแต่วันนี้ผมจะทำผัดกะเพรา เขาเรียกอะไรอะผัดกะเพรา ผัดกะเพราหมูชิ้นนะครับก็เป็นวัตถุดิบก็จะมีกะเพรา หลังบ้านนะครับนะแล้วก็หมูจากตลาด นะครับ อ่าแล้วก็ถั่วจากหลังบ้านเรานี่เองนะฮะนะ วันนี้เราจะทำผัดกะเพรากินกันเป็นอาหารเย็น ครับสำหรับครอบครัวไหนที่ ที่ดูเราอยู่อยากจะทำ อะไรทานดูก็อย่าลืมเมนูผัดกะเพรา นะครับอาจจะเป็นเมนูที่ หลายๆคนคิดว่าเป็นเมนูสิ้นคิดแต่มันไม่ใช่หรอกครับมันอร่อยมันเป็น กับข้าวไทยที่ ผมคิดว่า ก็น่าจะลองน่าจะอันดับสามได้อยู่นะถ้าถ้าลองเข้าไปดู หรือว่าเข้าไปถามคนต่างชาติว่าอาหารไทยมันมีอะไรมั่งหนึ่งในนั้นก็คือส้มตำสอง ต้มยำกุ้งสามแล้วก็ผัดกะเพราเรานี่แหละนะ ก็คือเป็นอาหารที่ ที่ ที่ผมคิดว่าใครๆก็ทำได้นะหรือบางคนที่อาจจะทำไม่เป็นก็ลองดูคลิปนี้นะครับนะดูคลิปนี้แล้วก็ น่าจะทำเป็นแหละผมว่านะผม จากคนที่ ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็น หลังจากที่ดูคุณแม่ ก็คือเชฟ เรานี่แหละทำบ่อยๆผมก็เริ่มจะ ทำกับข้าวเป็นบ้างแล้วล่ะนะฮะหลายๆอย่างบางทีเราก็ต้องฝึกนะฮะ ตอนเราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยเราก็อาจจะ อาจจะอยากกินผัดกะเพราอะไรเงี้ยเราก็ทำกินเองได้นะครับ โอเคครับผมวันนี้ก็ มารับชมกันอีกคลิปหนึ่งผัดกะเพรามันก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีกะเพรานะแล้วก็ เราจะใส่อะไรล่ะ เราใส่ปลาหมึกเราก็ใส่ปลาหมึก แต่ทางกะเพราเนื้อเราก็ใส่เนื้อกะเพราหมูเราก็ใส่หมูกะเพราปลาเราก็ใส่ปลาแต่วันนี้เราจะทำกะเพราหมูสับ ไอ้กะเพราหมูชิ้น นะครับให้ให้ ให้เราทานกันตอนเย็นนี่แหละ ส่วนน้องคนเล็กก็คือน้องใบหม่อน ก็น่าจะเป็น ไข่เจียวเพราะว่าแกทานเผ็ดยังไม่ได้เนาะส่วนพี่แก้ม ก็ทานกับคุณพ่อคุณแม่ได้แล้วล่ะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ นี่ก็ นี่เด็ดใบกะเพราได้หลังจากที่คุณพ่อเก็บกะเพรามาแล้ว คุณแม่ครับก็จะเด็ด เด็ดใบออก เวลาทานจะได้ทาน ง่ายๆ ที่จริงใบอ่อนๆใบใหญ่ๆมันก็มีหลายเด้พี่แต่พี่บ่ได้เอามา แต่พี่เอาแต่
ใส่ใบอันนี้
พี่เอาที่เป็นยอดมัน
ใส่ใบอันนี้เนี่ยเมื่อกี้มันสิมีกะเพราใบใหญ่ๆแต่ว่าหอมหอมหอมคือแปะยี่หร่าเลยอ่ะแต่ว่าแต่บ่ถึงยี่หร่า
อืมอันนั้น เขาอื่นกะเพราอย่างเนาะเขาอื่นมันมีมีซื้ออยู่ก็มีซื้อเขาเจ้าอยู่
นี่เป็นใบละใหญ่ อัน
กะเพราอย่างกะเพราพันใหญ่
เมื่อวานแม่ป้าน้องเอาเบียร์มาให้ด้วย
อืม มันหลายบ่อยู่เพิ่น
ไหน
อืม
เราสิมาทายอหย่างหน้ามืด
ครับก่อนอื่นเราก็โขลกเครื่องปรุงให้เข้ากันนะครับทั้งพริกทั้งกระเทียมหรือใครจะใส่พริกไทยก็ใส่ได้เลยนะครับในจังในในช่วงนี้แหละฮะในช่วง ตำเครื่องปรุงให้เข้ากันนี่แหละครับ ฮะ แล้วเราค่อย เอาเครื่องปรุงที่เราโขลกเสร็จแล้วเนี่ย ไปเจียวนะครับใส่น้ำมัน นะฮะเครื่องปรุงเราก็จะหอม นะฮะ ก็คือเป็นขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราโขลกเสร็จแล้วเราก็จะเอามา เจียวใส่นะครับกระทะนะฮะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาเนื้อหมูที่เราหั่นไว้แล้วนะถ้าใครมีหมูสับก็ใส่หมูสับใครมีหมูชิ้นก็ใส่หมูชิ้น ทำให้หมูของเรานะครับหรือเนื้ออะไรก็ได้นะฮะ ให้สุกตอนนี้ ก็คือทำให้มันสุกก่อนก็คือผัดใส่กับเครื่องที่เราโขลกให้เข้ากันแล้วนะฮะทั้งพริกทั้งกระเทียมหรือแม้ทั้งพริกไทยที่ใครจะใส่นะ ทำให้สุกนะครับนะกระบวนการต่อไป ครับหลังจากที่ทำให้หมูสุก อะไรเสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะใส่ อ่า เขาเรียกอะไรล่ะใส่ใบกะเพราเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายได้เลยเพราะว่า ใบกะเพราเนี่ยมันจะ มันจะกรอบ นะฮะถ้าเราใส่ ไม่ใช่สิใบกะเพรามันจะ มันจะมันมัน เหมือนกับว่ามันจะหดตัวเนาะมันสุกเกินไปเราจะไม่ทำให้ใบกะเพราเนี่ยมันสุกเกินไปหมายถึงว่าขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะใส่คือเนื้อสุกเราเครื่องปรุงเราอะไรเสร็จหมดแล้ว เราค่อยใส่ใบกะเพราแล้วก็ยกลงเตา เพื่อที่จะนำไปรับประทานได้เลย นะครับ ตอนนี้ คุณแม่ก็ใส่ซอส ปรุงรสเพิ่มเข้าไปนะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายใครที่ชอบให้มันกลมกล่อมเผ็ดเปรี้ยวหวานประมาณนี้ครับ ครับเป็นไงบ้างครับผัดกะเพราของเราวันนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่ทำ กับข้าวนะไม่ค่อยเก่งเหมือนกับผมนะครับนะ ก็เราก็พยายามจะนำเสนออาหารแบบง่ายๆนะครับพื้นบ้านของเรานะที่จะ เอาลงในคลิปเราในช่วงของ ครัวซุแนวนะครับนะ พยายามจะลงทุกวันพุธนะครับ กะเพราวันนี้ก็จะเป็นกะเพรา หมูสับนะครับนะใส่กับลูกชิ้นผสม นิดหนึ่งเพราะว่าครอบครัวเรามีมีมีหลายคนนะครับนะไม่ใช่ว่ามีแต่ครอบครัวเราคือเราก็จะทำไปให้กับ คุณตาคุณยายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับเราก็จะแบ่งไปสามสามครอบครัวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้ด้วยกันนะครับ ก็คือดูคลิปของเราเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe นะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง เล็กๆของเรานะครับได้ทำงานด้าน การทำวิดีโอเนี่ยต่อไปนะครับนะผมก็หวังอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับนะ สำหรับวันนี้เราก็ ขอกล่าวว่าสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ